ถ้าคุณอยากเป็นหนึ่งในสายของขอทาน คุณจะต้องฟังผมเข้าใจไหม แน่นอนช่วงแรกคุณอาจจะขาดทุนนิดหน่อย แต่นานเข้าลูกค้าจะรู้ว่าคุณไม่เหมือนคนอื่น คิดดูว่าคนที่คุณทอนเงินให้ตอนแรกเขาจะคิดยังไง ผมว่าเขาต้องเงิบแน่นอน บ้าหรือเปล่าเนี่ย ขอทานอะไรแล้วยังทอนเงินอีกอะกลับบ้านแล้วเขาก็ต้องเอาไปโม้แน่นอน
เขา
เฮ้ย ที่ถนนคนเดินมีขอทานคนหนึ่งแปลกมากเลย ให้เงินไปแล้วยังทอนเงินเราไปอีกด้วย
เฮ้ยจริงเหรอพาไปดูหน่อยเด้
<laughs> บ้าไปแล้ว ส่วนคนที่ไม่รับเงินก็จะยิ่งเงิบไปใหญ่
เฮ้ยขอทานอะไรวะมีขั้นต่ำด้วยบ้าเปล่าเนี่ยเราอ่ะ
พอเขากลับบ้านก็เอาไปโม้อีกแน่นอน
นี่รู้เปล่าที่ถนนคนเดินมีขอทานแปลกมากเลยให้ไปยี่สิบห้าตังค์ไม่เอาบอกว่าเอาแต่ห้าสิบตังค์อ่ะ
เฮ้ยจริงดิ คนตั้งเยอะตั้งแยะจะช่วยคุณโฆษณาฟรีๆเลย อย่างนี้ยี่ห้อของคุณจะไม่ดังได้ยังไงเล่า ยุคนี้นะคุณ เป็นยุคของพวกธุรกิจดาวเด่น ขอแค่ใครๆก็สนใจคุณ คุณยังต้องกังวลอะไรอีก
อ๋อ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 
เออ ไอ้ขอทานนั่น เงียบหายไปเป็นเดือนเลยนะ ไปดูหน่อยดีกว่าว่ารอดไหมเนี่ย
สามีเจ๊เล่าให้ฟังบอกว่าเจอขอทานคนนี้แปลกมาก ตอนแรกเจ๊ก็ไม่เชื่อนะเลยต้องมาดูด้วยตาตัวเองแปลกจริงรับแค่ห้าสิบตังค์เกินก็ไม่เอาขาดก็ไม่รับด้วย เป็นอย่างที่เขาว่าจริงๆ
ผมไม่เชื่อหรอก ใครเห็นเงินจะไม่ตาโตแล้ว อืม รับไป คุณขอทานไม่ต้องทอนนะ ผมเห็นคุณเหนื่อยๆ
เดี๋ยวครับ พี่น้องครับ ขอบคุณที่หวังดีนะครับผมรับแค่ห้าสิบตังค์ยังไงว่างๆแวะมาบ่อยๆนะครับ ผู้จัดการครับ
อ้าวเบเกอรี่ว่าไง มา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 เข้ามาเข้ามาเดี๋ยวเดี๋ยวนั่งนี่นั่งนี่อาจจะได้สมฐานะคุณหน่อยนะอ่ะเบเกอรี่เห็นว่าธุรกิจคุณไปได้ไม่เลวนี่
ก็ถ้าไม่ได้แผนธุรกิจของคุณผมก็คงจะแย่แหละครับตอนนี้ธุรกิจขอทานของผมกำลังไปได้สวยเลยถ้าวันนี้ฝนไม่ตกผมก็คงไม่ได้มานะครับ
เอ้ยอย่าทำตัวไป คุณมีของดีอยู่ในตัว คุณเกิดมามีโงเ่เฮงเหมาะมากที่จะเป็นขอทาน ดูซิหน้าตาน่าสงสารแบบนี้ คนมีเมตตายังไงก็ต้องจ่ายให้คุณ
เอ๊แต่มันก็แปลกนะทำไมขอทานแถวที่ทำงานผมบางคนน่าสงสารกว่าผมซะอีกอะยังไม่เห็นได้เงินเยอะเลยอะ
นี่ไงคุณไม่รู้อะไรแมคโดนัลล์เคยบอกว่าเขาไม่ใช่ร้านอาหารแต่ทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์อาศัยแฟรนไชส์ร้านอาหารเข้ายึดพื้นที่ทำเลทอง คุณก็เหมือนกันอย่าคิดแค่ว่างานของคุณคือการขอเงินจริงๆแล้วมันคือการมอบความบันเทิงเพราะตอนขอทานคุณก็ให้ความสุขและความแปลกใหม่ให้กับชีวิตคนอื่น
อ๋ออ๋องานผมมันสูงส่งขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย
นี่ผมบอกเลยคุณเข้ามาตลาดถูกเวลาด้วยนี่ถ้าคุณขอทานเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนสมัยบ้านเมืองแร้นแค้นต่อให้คุณขอทานไปเล่นมายากลไปขอให้ตายก็ไม่ work แต่ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้วยุคนี้วัตถุรุ่งเรืองใจคนมันว้าเหวที่ต้องการก็คือความตื่นเต้นสมมติคุณเดินไปบนถนนแล้วเจอคนถามทางคุณยังขี้เกียจตอบเลยแต่ถ้าได้ยินว่าที่ไหนมีคางคกสามขาบางคนยังขับรถเป็นร้อยกิโลไปดูให้ได้คิดใหม่นะ คนเขาให้เงินคุณไม่ใช่เพราะสงสารคุณแต่เพราะงานของคุณมันมอบประสบการณ์แปลกใหม่
อ๋อเข้าใจแล้วครับ
คุณจะบอกว่าสมัยนี้คนเราว่างมากใช่ไงสมัยนี้เป็นยุคของ